สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือคนดูใหม่นะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ คลิปในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตพลังงานของเดือนพฤษภาคม ไม่ใช่สิ มิถุนายนเนาะ เพราะว่าพฤษภาผ่านไปแล้ว เดือนที่แล้วนู่น เราก็จะมาดูเดือนมิถุนายนนะคะว่าพลังงานของคุณในแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรเราจะนับวันนับราศีตามตะวันตกนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าราศีตะวันตกของคุณจะเป็นราศีอะไร รายละเอียดอยู่ใต้คลิปมีไว้บอกหมดแล้ว แล้วก็คลิปนี้ดูได้ทั้งหมดเลย ลัคนาดาวจันทร์ดาวอะไรก็ดูได้หมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามันตรงเอาไปปรับใช้เนาะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่รักกันชอบกันเนาะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนกันโดยการดูโฆษณาให้เป็นค่าอาหารน้องแมวตัวอ้วนๆของเรานะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะว่า เดือนนี้พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดูได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องการงานก่อนนะจ๊ะ แล้วจากนั้นเราจะมาดูว่า ความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ราศีกุมภ์การงานการเงินนะคะ โอเค มา ไพ่ใบแรก King of Wands Upright ดีนะจ๊ะ พลังงานเลิศ มีไฟแรง passion เยอะว่างั้น Ace of Pentacles Reverse นะจ๊ะ แต่แอบดูเหมือนใจร้อนไปนิดหนึ่งนะ ดูเร่งๆตัวเองยังไงก็ไม่รู้ Justice นะคะ Reverse อย่าเร่งตัวเองมากไปเนาะกุมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ Nine of Swords Upright ดูมีความเครียดกับงานด้วย Ace of Cups โอ้ไม่ใช่สิ Nine of Cups Upright ยังมีอะไรดีๆอีกเยอะอยู่นะคะ ทำอารมณ์ให้ดีๆหน่อยเนาะ โอ้ Ace of Cups ก็มาจริงๆด้วย Upright เอาอารมณ์ขุ่นมัวทิ้งไปก่อนตอนนี้ไพ่เขาบอกมาแบบนี้ The Lovers Reverse นะคะ Ace of Wands Upright Upright Six of Wands Reverse นะจ๊ะ ดูเหมือนเร่งตัวเองเกินไปนะเนี่ย พักบ้างเนาะ อ้าว Ten of Cups Upright อันนี้คล้ายๆของราศีกรกฎอยู่นิดหนึ่งเลยตรงที่ว่า เป็นดวงการงานนะ แต่ ดูเหมือนจะแอบมีเรื่องส่วนตัวเข้ามาปะปนอยู่นิดนึง เหมือนว่าไปแอบปิ๊งสาวปิ๊งหนุ่มที่ไหนแล้ว เหมือนเลิกคิดถึงเขาไม่ได้ แล้วก็ ทำให้ไม่ได้โฟกัสกับการทำงาน 100% อย่างที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นเลยนะคะในตอนนี้เนาะไพ่เขาบอกมาว่า ให้คุณพักเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วมาโฟกัสที่งาน เพราะดูเหมือนว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ งานการจะมีปัญหาแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควร และที่สำคัญเลยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีอีกต่างหากที่จะเริ่มต้นทำโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะทำ แต่มันบังเอิญว่าอย่างที่บอกคือ มัวแต่เอาสมองไปนั่งคิดหมกมุ่นถึงเรื่องใครบางคน ดังนั้นเราไม่แน่ใจว่าระหว่างนี้คุณไปเจอใครใหม่มาหรือเปล่า หรือคนเก่าคนแก่หรืออะไรก็ตามแต่ที่ มันมีผลรบกวนจิตใจของคุณมากๆในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณมีชาร์ตเกิดของคุณเป็นราศีกรกฎด้วย คุณก็ไปดูกรกฎเพิ่มเติมได้เลยเพราะการงานออกมาเหมือนกันมาก โดยเฉพาะเนื้องานของเขาเองเลยนะ ค่อนข้างดีนะ เพียงแต่ปัญหาอย่างเดียวเลยคือตัวคุณเองคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวงานเต็มที่ เพราะอย่างที่บอกมันเหมือนคุณมัวแต่คิดเรื่องใครบางคนอยู่ในหัวของคุณ เราเคยเป็นอารมณ์แบบนี้เหมือนกันนะเวลาที่เราไปปิ๊งใครมา เอาจริงเลยนะแบบไปปิ๊งใครมาทำงานไปด้วยก็นึกถึงหน้าเขาไปด้วย นึกถึงนั่นถึงนี่ไปแล้วมันไม่ได้ไปโฟกัสที่งานเต็มที่ดังนั้นเลยตอนนี้เนาะไพ่บอกว่าอย่างที่เตือนไปตอนแรกเลย ถ้าคุณไม่ไปโฟกัสที่มัน มันจะทำให้งานของคุณน่ะ ไม่ได้เดินไปข้างหน้าอย่างที่คุณต้องการให้มันเป็น มันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะคะแล้วถ้าอยากเริ่มต้นทำอะไรตอนนี้ให้รีบทำก่อนที่ความ balance ความสมดุลมันจะลดน้อยถอยลงเพราะคุณมัวไปนั่งคิดถึงเรื่องความรักมากกว่าเรื่องงาน เอาจริงๆไหมงานดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย การงาน ค่อนข้างดี แต่ปัญหาคือ อารมณ์มัวแต่ไปครุ่นคิดถึงใครสักคนหนึ่งเท่านั้นเองเนาะเอางี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้อความซิว่าจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ แล้วเรามา clarify เพิ่มเติมทีหลังดีกว่าเนาะไม่งั้นมันก็จะวนอยู่ที่เดิมนะคะ อ่ะมาดูซิราศีกุมภ์ จักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ไปปิ๊งใครมาเนี่ย <laughs> ดูเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนกับเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ว่างั้น ต้องนึกถึงกันอยู่ตลอดเลยว่างั้นเนาะ โอเค มาดูสิ โอเค เขาบอกว่าสถานการณ์นี้นะคะ ต้องอดทนแล้วก็ใช้ความพยายามหน่อยนึง และที่สำคัญ สร้างความ balance สมดุลตัวเองเยอะๆ ดูคนไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เนาะช่วงนี้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ใจเย็นๆหน่อยเนาะ โอ้ ว้าว เขาบอกว่าให้เลือกความรักนะคะ อย่าไปเลือกความกลัว ดูเหมือนคุณจะไม่กล้าไปจีบสาวจีบหนุ่มคนที่คุณปิ๊งหรือเปล่า ถ้าอันนี้มันตรงเนาะ ถ้ามันตรงเขาบอกให้ลุยเลยนะคะ ลุยเลย <laughs> ว่างั้น โอเค เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ ตัวคนเองน่ะไม่นิ่งเลย อารมณ์ไม่นิ่ง พลังงานไม่นิ่ง ดังนั้น เอาตัวเองไปอยู่ใกล้ธรรมชาติมากๆขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงเนาะ ลบล้างพลังงานเก่าๆค้างๆออกไปให้หมด แล้วก็รับพลังงานดีๆใหม่ๆเข้ามา ปรับสถานการณ์ชีวิตสักหน่อยหนึ่ง ปรับสมดุลนะคะ แล้วก็มันถึงเวลาที่จะปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางสิ่งบางอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ออกมาในทิศทางที่ว่าคุณน่าจะไปเจออะไรมาจริงๆแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นผู้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาบ้างนะคะ ใบสุดท้าย แล้วคุณก็จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งสิ้น รักใครชอบใคร เข้าหาเขาเลยค่ะ มาดูสิว่าตรงนี้ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำอีก ซึ่งเราคุยกันเรื่องงาน แต่เรื่องงานของคุณมันพุ่งไปที่เรื่องความรักหมดเลย เพราะงั้น มา มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างไพ่ อ้าว โอ้ Five of Wands Reverse นะคะ มีความขัดแย้งในหัว ไม่กล้าเข้าไปหาเขาหรือเปล่าเอ่ย งานการนะคะ รีบไปทำ อย่างเงินจะได้อยู่ อย่าเพิ่งมีความขัดแย้งอะไรพักไว้ก่อน ไปโฟกัสที่งานก่อน เนี่ย ดูเงินจะมาแล้วเนี่ย เงินได้อยู่ แต่คุณไม่ได้ไปโฟกัสที่มันสักเท่าไหร่นักเนาะ เสียสมาธิว่างั้น สมาธิหดหายหมดเลยเนี่ย judgment ไม่มีความนิ่งเลย ตอนนี้ดังนั้นแล้วกุม เราจะแนะนำอันดับแรกเลย ถ้าคุณไม่นิ่งนะ งานก็จะไม่สำเร็จ ความรักก็จะไม่สำเร็จ เพราะคุณไม่นิ่ง คุณคิดไปเรื่อยเปื่อย ด้วยความที่เป็นคนธาตุลมด้วย คิดไปเรื่อย แล้วหาจุดยืนไม่เจอ ดังนั้นแล้วไปหาจุดยืน หาจุดที่ตัวเองต้องการจริงๆ จากนั้นคุณค่อยๆสงบสติอารมณ์ของคุณ แล้วก็ทำทีละอย่าง เพราะเท่าที่ดูเหมือนคุณกำลังมีคนอยู่ในใจคุณนี่แหละที่คุณอยากจะไปคุยกับเขาหรืออะไรสักอย่างที่คุณอยากทำให้มันประสบความสำเร็จ เอาทีละอย่างนะคะ ไพ่บอกว่าเอาตังก่อน หรือทำพร้อมกัน2อย่างก็ได้เพียงแต่คุณจะต้องสร้างความสมดุลให้ตัวเองมากที่สุดเลยเพราะเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้แย่ทั้งคู่แต่ถ้าจะให้ดีไหนๆเขาก็เข้าเรื่องความรักมาแล้วเราไปลุยต่อเรื่องความรักดีกว่าเดี๋ยวเก็บไพ่ตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วเรามาดูซิว่าเรื่องความรักของกุมเป็นยังไงเป็นอย่างไรบ้างเมื่อกี้เราเรียกชื่อผิดเป็นตุล กุมนะคะกุม Aquarius นะ มาดูซิกุมมีอะไรที่กุมจะต้อง ระมัดระวังอัปเดตเรื่องความรักบ้างนะคะล้างไพ่แป๊บหนึ่ง ชาวราศีกุมไปปิ๊งหนุ่มปิ๊งสาวที่ไหนเอ่ย ที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องรบกวนจิตใจของคุณในตอนนี้ไม่มีสมาธิทำงานว่างั้น โอเค มา ราศีกุม อุ๊ปส์ ปวดคอเราปวดต้นคอมากกว่านี้ <laughs> เอามาดูความรักของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ โอเคมาดูสิ Nine of Cups โอ้ย คุณไปแอบปิ๊งใครที่อายุมากกว่าคุณปะคะ สาวรุ่นพี่หนุ่มรุ่นพี่อะไรอย่างนี้ หรือคุณเป็นรุ่นพี่นั่นเห็นไหมมี Queen มาด้วย <laughs> Queen of Cups เขาก็สนใจคุณอยู่นะแค่เขาไม่ได้แสดงออก กุมลุยเลยค่ะเดี๋ยวจะไม่มีสมาธิทำงาน <laughs> Three of Swords โอ้กลัวความเจ็บปวดว่างั้น ไม่ลองไม่รู้นะคะอกหักแอบรักเขานะคิดดู Page of Pentacles Reverse อยากคุยด้วยสิแต่ไม่ทำสักทีThe Moon เพราะเขาดูเป็นคนลึกลับว่างั้น Justice Reverse ค่ะเดาทางไม่ออก หรือเขาเดาทางคุณไม่ออกเป็นไปได้หมดเลยนะ The World Reverse เอ้ย Upright แสดงว่าต้องมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่เราพูดไป age gap ระยะห่างของอายุเป็นไปได้นะคะความแตกต่างเนาะ Nine of Cups Upright แต่มันทำให้คุณรู้สึกดีต่อใจว่างั้นSix of Cups Reverse ค่ะ แล้วก็ Ten of Swords Reverse อ่ะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตอ่านกลางๆนะคะคนที่เข้ามาดูของราศีกุมคุณเอาไปปรับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นเราพลังงานสลับสับเปลี่ยนได้ด้วยความที่เป็นดวงร่วม กุมเองก็เช่นกันนะคะเราขออนุญาตอ่านเป็นพลังงานนี้เลยแล้วกันจะเป็นคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะเอาไปปรับเอา อันดับแรกเลยนะคะคนคนนี้กับคุณน่าจะมีความห่างทางด้านอายุกันมากๆดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเดาทางยากมากในสายตาคุณเนาะ ดูเป็นคนค่อนข้างลึกลับดูเป็นคนที่เหมือนเปิดเผยนะแต่หลายๆอย่างในตัวเขา ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันน่าเข้าไปค้นหาเหมือนผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำทั่วๆไปที่ดูลึกลับหน่อยดูเหมือนจะเปิดเผยแต่ดูลึกลับแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะไปต่อนี่อาจจะทำให้คุณต้องอกหักได้เพราะคนคนนี้ดูเหมือนเป็นคนที่ ไม่ค่อยเปิดอะไรสักเท่าไหร่ที่มันเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วมันทำให้คุณค่อนข้างเดาทางเขายากลำบากมากๆแต่ที่แน่ๆเลยนะคะพลังงานของเขาค่อนข้างโอเคนะโดยรวมๆเขาก็รู้สึกดีนะที่มีคุณโผล่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะไปเจอกันเมื่อไหร่ก็ตามแต่อาจจะนานแล้วหรืออาจจะเพิ่งเจอ แต่คนคนนี้รู้สึกโอเคที่มีคุณเข้ามาและเขาก็อยากจะคุยกับคุณ เพียงแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยากเป็นฝ่ายเริ่มต้นสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเริ่มไปแล้วแล้วคุณมีการตอบกลับมาที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักในสายตาเขา มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าโอเคไม่ไปต่อก็ได้ดังนั้นถ้าอยากคุยก็ทักมาไม่อยากคุยก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้มากกว่าดังนั้นแล้ว ถ้ากุมเองกุมอยากจะคุยกับคนคนนี้ต่ออย่างที่เราบอกเมื่อกี้ทักไปเลยค่ะไปคุยเลยเท่าที่ดูแล้วมันไม่น่ามีอะไรที่ยากลำบากสักเท่าไหร่นักยกเว้นแต่ว่าไอความรู้สึกที่คุณต้องแบกรับไว้ว่าโอ้อยากคุยจังเลยอ่ะแต่ไม่กล้าคุยกลัวอกหักกลัวนั่นกลัวนี่กลัวเขามีแฟนแล้วกลัวอะไรอะไรมากมายไปหมดเลย ทีนี้พอไม่ทำอะไรเลยมันจะกลายเป็นว่าทำให้คุณรู้สึกมีความติดค้างในใจ และเกิดเป็นความอึดอัด พออึดอัดปุ๊บมันยิ่งกดดันทำให้คุณคิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลา อันนี้พลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่อยากจะคุยกับคุณมากๆแต่เดาทางคุณไม่ออกเพราะดูคุณนิ่งอันนี้เป็นไปได้หมดเลยทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเอาไปปรับบทบาทกันเอาแต่ณตอนนี้เลยนะคะ คนคนนี้เท่าที่ดูไม่ใช่คนเก่าของคุณเพราะ Six of Cups Reverse เลยน่าจะเป็นคนใหม่จริงๆที่คุณเพิ่งได้เจอและน่าจะเป็นคนประเภทที่คุณไม่เคยได้เดทมาก่อนในชีวิตคุณอาจจะเคยคบคนประเภทอื่นๆมาเยอะแยะมากมายเลยแต่คนนี้จะแตกต่างจากคนอื่นๆเพราะ เท่าที่ดูอาจจะมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาทุกอย่างเป็นไปได้หมดอายุอาจจะต่างกันอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละอำเภอหรือคนละประเทศอันนี้เป็นไปได้ แล้วคนคนนี้เป็นประเภทที่ว่ามีเสน่ห์ดึงดูดแบบลึกลับลึกลับที่ดึงให้คุณเข้าไปหาเขา ทั้งที่ตัวคุณบางทีคุณอาจจะมองว่าอุ้ยไม่ไปต่อดีกว่าเพราะไม่อยากเจ็บเพราะเท่าที่ดูแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นอกหักมาอยู่เรื่อยๆด้วยความที่เขา ดูเป็นคนมีความสุขกับตัวเองนึกออกไหมเอ่ยดังนั้นเขาจะมีแรงดึงดูดแบบแปลกประหลาดอย่างที่เราบอกไปแล้วมันทำให้คุณอาจจะไม่กล้าไปต่อก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมดีกว่าว่ามีอะไรอีกเพราะพลังงานดูยังไม่ได้อะไรมากมายสักเท่าไหร่นักยังดูใหม่ๆยังไม่ได้มีความผูกพันเยอะเนาะ King of Wands Reverse นะคะ เขาหรือคุณอาจจะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่น่าจะชอบเรา เพราะว่าเราอาจจะไม่ใช่สเปคเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เขาอาจจะมองว่าโอ้คุณน่าจะไม่ชอบเขาหรอกเพราะเขาอาจจะแก่กว่าอาจจะไม่ใช่สเปคหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองอาจจะมองตัวเองต่ำต้อยไปว่าอุ้ย เราไม่น่าจะใช่สเปคเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ได้หมดเลยอ่ะ King of Pentacles แล้วดูฐานะเขาดูมั่นคงด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยกล้าเข้าหาสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเขามองว่าตัวคุณเอง มีฐานะที่ดีมากกว่าเขาและเขาไม่กล้าเข้าหานะคะ อ่ะ The Lovers แล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต่างคิดว่า มีตัวเลือกเยอะ คุณอาจจะมองว่าเขามีตัวเลือกเยอะ เขาอาจจะมองว่าคุณมีตัวเลือกเยอะต่างคนต่างคิดแบบเดียวกันสุดท้ายไม่ได้คุยกันสักที มาทีนี้มาดูดีกว่าว่า เขา มีอะไร <laughs> อยากจะบอกคุณบ้าง อุ้ยกว่าจะนึกคำพูดได้ อ่ะเขามีอะไรที่อยากจะฝากมาบอกคุณบ้างคะ7 ใบ กุมดูสิ โอ้เขาบอกว่าเขาจะมาบอกคุณนะคะเร็วๆนี้แหละว่าเขารู้สึกยังไงอาจจะมาจีบคุณก็ได้นะ ถ้าคุณไม่เข้าหาเขาสักทีเขาจะรำคาญแล้วเขาเอามาคุยเองก็ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ติดติดขัดขัดอยู่กับวิบากกรรมที่เขาไปรับไปเจอมาคนคนนี้อาจจะเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจริงจังก็ได้นะคะ เพิ่งอาจจะแบบเลิกกับใครมาสดๆร้อนๆหรือคุณเองก็เหมือนกันแล้วเพิ่งมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดเขาขอโทษนะคะ อันนี้ตอบไม่ได้เลยว่าขอโทษเรื่องอะไรคุณเท่านั้นที่จะรู้ อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขามีความรู้สึกให้คุณมากกว่าที่คุณคิดว่าเขาจะมีอีก เพราะฉะนั้น แหมจะบอกว่าไงดีเนาะเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไปยืนนานแค่ไหนละ เพราะฉะนั้นลองคุยกันดูคุยกันค่ะถ้าไม่คุยไม่รู้จริงๆ อ่ะแล้วเขาก็ขอโทษในสิ่งที่เขาพูดมาด้วยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากพูดจาแบบ อาจจะมีความงงๆในการใช้ภาษาเพราะเท่าที่ดูมีความแตกต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ง่ายนิดหนึ่งเนาะ อ่ะแล้วเขาก็อยากจะแสดงให้คุณเห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วดังนั้น ความเป็นไปได้อย่างที่บอกไปคือออกมาจากสถานการณ์ที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักที่ผ่านมาแล้วก็อยากจะให้คุณเห็นว่าอ๋อเขา move on จากคนเก่าของเขาได้แล้วแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะคุยกันไปต่อเนาะ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครลึกซึ้งเท่าที่เขามีกับคุณเลยอ่ะมาดูซิว่าไพ่ทาโร่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมานะจ๊ะ ก่อนที่คลิปจะจบลง เพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป อ่ะสามใบก็พอ Five of Pentacles Reverse นะคะ เขาไม่อยากให้สถานการณ์มาดูห่างเหินแบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากคุยกับเขาลองทักไปคุยดูนะคะกุมภ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย แล้วก็ The Wheel of Fortune ส่วนหนึ่งที่คุณกับเขาได้มาเจอกันนั่นมันเป็นเพราะว่าพรหมลิขิตด้วยจักรวาลส่งมาให้ได้เจอกัน ถึงได้มาเจอโดยบังเอิญ อ่ะแล้วก็ Devil นะคะ รู้สึกเหมือนใครคนใดคนหนึ่งจะหมกมุ่นเรื่องคนคนนี้ หรือเขาอาจจะหมกมุ่นเรื่องคุณ หรือคุณอาจจะหมกมุ่นเรื่องเขาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราขอเพิ่มเติม Clarify หนึ่งใบก็แล้วกันSeven of Wands กำแพงไม่มีด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้มีกำแพงแล้วก็ไม่ได้มีอีโก้ใด ๆ ติดอยู่อย่างเดียวเลย คือเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ชอบเขา และคุณอาจจะมองว่าเขาไม่ชอบคุณ ต่างคนต่างเลยไม่คุยดีกว่า อยู่นิ่งๆไป น่าจะดีสุดประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ถามว่ามันดีที่สุดไหม มันไม่ดีที่สุด เพราะต่างคนต่างไม่รู้เลยว่า เราแอบชอบกันอยู่ดังนั้น ลองคุยดูนะคะ ลองคุยดูเนาะ โอเคนะคะ ชาวราศีกุมภ์เดี๋ยวมันจะยืดยาวจนเกินไปนะจ๊ะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ดูโฆษณาช่วยค่าอาหารแมวอ้วนนะคะ แมวอ้วนกินเก่งมาก กินอาหารเยอะมากเปลืองมาก แต่ก็มีพี่ๆนี่แหละที่คอยดูโฆษณาให้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย